สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับห้องเรียนคุณครูดอกอ้อ กับหน่วยวันชาติกันนะคะ วันชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันที่คนไทยทุกคนควรรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้า นอกจากนี้วันที่ ห้า ธันวาคม ยังเป็นวันพระราชสมภพของรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามารู้จักความสำคัญของวันพ่อและวันชาติกันนะคะ หนึ่ง เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า สอง เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ สาม เพื่อให้คนในชาติตระหนักถึงความสำคัญของชาติค่ะ ค่ะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญได้แก่ โครงการแกล้งดิน โครงการปลูกหญ้าแฝก โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน มูลนิธิอานันทมหิดล และโครงการต่างๆอีกมากมายค่ะ การแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เด็กๆควรประพฤติตนเป็นเด็กดี แสดงความรักต่อท่าน ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเอง คือตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ดูแลเอาใจใส่ท่าน แบ่งเบาภาระงาน และสร้างความภาคภูมิใจค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่กับห้องเรียนคุณครูดอกอ้อนะคะ